สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นหน่วยหนังกลางแปลงจาก เขตกรุงเทพมหานครของเราเองนะครับ หน่วยนี้ก็คือ ยิ้มยิ้มภาพยนตร์นะครับ ซึ่งยิ้มยิ้มภาพยนตร์นี้ก็มีชื่อเหมือนกันกับ อีกหน่วยหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นหน่วยหนังชื่อดังของชัยภูมิด้วยนะครับ แต่เท่าที่ดูนี่ก็เป็นคนละหน่วยกันนะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับภาพประกอบและก็คลิปในวันนี้ก็ขอขอบคุณทางเพจยิ้มยิ้ม ภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่เราได้นำมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับยิ้มยิ้มภาพยนตร์นั้น รับจัดฉายภาพยนตร์ด้วยระบบดิจิตอลและก็ ระบบเตานะครับ เครื่องฉายซีนอน ระบบฟิล์มยังมีอยู่นะครับ ท่านที่อยากจะติดต่อหนังสักจอไป สมโภชในพิธีการต่างๆของท่านนะครับ งานแก้บนศาลเจ้าต่างๆ หรืองาน อะไรก็ตามนะครับ โทรไปสอบถามกันได้เลยนะครับ เบอร์โทรทางช่องก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับผลงานของยิ้มยิ้มภาพยนตร์ปีนี้ก็ มีการฉายที่งานลอยกระทงอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ดู ภาพบางส่วนจากเพจของยิ้มยิ้มเองนะครับ สำหรับ FC ที่ชอบหนังกลางแปลงครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดแชร์ช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ กับผมเองนะครับเจ้าของช่อง มีแรงใจในการ หาเรื่องราวหนังกลางแปลงต่างๆ มา ลงไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ